Morning Call Podcast กับเก่งสิทธิพงศ์สิริมาเกษม
เมื่อไม่นานมานี้นะครับในขณะที่ผมกำลัง เล่น Facebook อยู่นะเหมือนปกติ เป็นประจำทุกวันนะก็ เห็นโพสต์หนึ่งนะครับของรุ่นน้องคนหนึ่งที่รู้จักนะฮะน้องคนนี้อยู่เชียงใหม่นะแล้วเขาก็โพสต์ เกี่ยวกับแอปพลิเคชันตัวหนึ่งก็คือแอปที่ชื่อว่า Canva นั่นเองนะครับ คิดว่าปัจจุบันนี้หลายๆคนน่าจะรู้จักแล้วล่ะนะ Canva นะครับคือถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปสักประมาณ3ปีที่แล้วนี่อาจจะยังแบบ ไม่ค่อยเข้าใจว่ามันคืออะไรนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมเชื่อว่าหลายคนรู้จักแอป Canva แล้วนะครับแต่ว่าก็ recap นิดนึงแล้วกันนะแอป Canva เป็น สะกดนะครับเหมือน Canvas นะครับแต่ไม่มีตัว S นะฮะ Canva เนี่ยเป็นแอป สำหรับให้คุณเนี่ยสามารถที่จะออกแบบดีไซน์ สิ่งต่างๆได้เช่น เริ่มตั้งแต่โลโก้เลยก็ได้นะฮะโลโก้นะครับหรือว่าคุณจะทำโพสต์ลง Facebook สักอันหนึ่งทำโปสเตอร์สักอันหนึ่งนะฮะที่สวยๆเนี่ย ก็ใน Canva เนี่ย มันจะมี template มีฟอนต์มีรูปภาพมีอะไรพวกนี้ มีตัวอย่างให้อยู่แล้วคุณเพียงแค่เข้าไปแก้ ชื่อแบรนด์แก้โปรโมชั่นต่างๆที่คุณอยากจะใส่ลงไปแก้รูปอะไรประมาณนี้นะฮะมันก็จะได้ งานออกมาแล้วนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันได้ทำได้มากกว่าพวกรูปภาพหรือโลโก้นะครับเห็นบางคนก็ทำ Presentation นะฮะโดยใช้ format ใน Canva เป็นตัวออกแบบด้วยนะครับทีนี้เนี่ย ในโพสต์นั้นเนี่ยน้องเขาก็บอกว่า Canva เนี่ยมันดีนะฮะเพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้แบบว่า ค่อนข้างรวดเร็วและง่ายดายเลยนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็สามารถทำให้งานจบได้ไวนะ จริงๆผมได้คุยกับเพื่อนๆหลายคนนะครับซึ่งเป็นเจ้าของกิจการนะฮะแล้วก็น่าเหลือเชื่อนะครับว่าหลายๆกิจการนะครับที่คุณเห็นว่าเขาเป็นธุรกิจออนไลน์เป็นบริษัทที่ดูจะแบบ มีชื่อเสียงนะฮะแต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยพอคุยกับเขาถามเขาครับว่าเวลาต้องทำโพสต์ Facebook เยอะๆอย่างนี้หรือว่าทำคอนเทนต์เยอะๆแบบนี้เนี่ย ในออฟฟิศเนี่ยมีทีมงานมากน้อยขนาดไหนนะครับ เชื่อไหมครับว่ามีบางเพจบางเว็บเนี่ยบอกว่าทีมงานของในบริษัทเขาเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีเลยนะครับโดยเฉพาะในส่วนของ graphic design นะเขา สับงานออกนะให้กับฟรีแลนซ์ข้างนอกนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นแค่โพสต์กราฟิกโพสต์รูปภาพอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็สับงานออกให้คนข้างนอกนะโดยที่ฟรีแลนซ์ข้างนอกเนี่ยก็ใช้โปรแกรมอย่าง Canva นี่แหละนะครับในการทำงานส่งเขานะซึ่งเขาโอเคมากๆคือเขาไม่ได้แคร์ว่า tools หรือเครื่องมือจะเป็นอะไรนะครับแต่ว่าขอให้ผลลัพธ์เนี่ยมันออกมาได้ตรงคอนเซปต์มี character ตามแบรนด์ของเขาอะไรประมาณนี้เขาก็โอเคแล้วนะครับทีนี้ตัวฟรีแลนซ์เนี่ยก็คิดเงินนะตาม จำนวนชิ้นที่ทำให้ซึ่งก็ไม่ได้แพงเลยนะครับเพราะว่ามันทำมาจาก Canva คือเราก็รู้อยู่แล้วว่าใช้ Canva มันก็จะแบบราคาถูกอะไรอย่างนี้นะครับก็ทำจากตรงนั้นแหละนะครับเราก็ ทางเพื่อนเนี่ยที่จ้างเนี่ยก็จ่ายในราคาที่ย่อมเยานะส่วนคนทำก็ทำง่ายนะครับ งานมาอยู่ที่ไหนก็เปิดมือถือทำได้เลยนะครับ <coughs> ทีนี้ พอมันมาเป็นแบบนี้เราก็มาพูดถึง Canva กันเสร็จแล้วเนี่ยก็ผมก็ไปคอมเมนต์อันหนึ่งฮะที่ผมมีความรู้สึกว่าอยากจะ input นิดหนึ่งก็คือว่า ส่วนตัวผมเองก็ใช้นะฮะ Canva แล้วก็ใช้โปรแกรมอย่างชื่อ Over นะครับแล้วก็ใช้ VSCO นะในการปรับรูปแต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ย Canva เนี่ยอาจจะใช้ง่ายแต่สิ่งที่ จะทำให้เกิด limitation หรือ การจำกัดเนี่ยก็คือเรื่องของ creativity ครับคือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะทำอะไรที่แบบใช้ความคิดสร้างสรรค์เยอะๆอยากจะแบบมีอิสระมากๆนะครับในการที่จะทำ artwork ตัวหนึ่งหรือว่าจะทำงานชิ้นหนึ่งเนี่ย การที่ Canva เนี่ยมีเครื่องมือมาให้พร้อมมีความรวดเร็วมีความสะดวกสบายขนาดนั้นเนี่ยมันอาจจะ limit เรื่องของ creativity ของเราได้นะครับ <coughs> โทษทีนะครับทีนี้ครับ ผมก็มาเห็นบทความหนึ่งนะพูดถึงเรื่องของ productivity นะมนุษย์เราปัจจุบันเนี้ยก็สนใจเรื่องของการทำงานใช่ไหมใช้เวลาอย่างไรให้คุ้มค่างานเราก็มีเยอะเหลือเกินนะแล้วเราจะทำงานยังไงให้มันคุ้มค่ากับเวลาที่เสียไปบางทีผ่านไป8ชั่วโมงงานยังไม่เสร็จเลยหรือเสร็จน้อยกว่าที่เราคิดนะ บทความนี้เขาก็บอกว่า อย่า ปล่อยให้ความบ้างานหรือความบ้าใน productivity เนี่ย มาทำลาย creativity หรือความคิดสร้างสรรค์นะอย่าปล่อยให้การบ้างานเนี่ยมาทำลายความคิดสร้างสรรค์นะพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่า คุณทำงานเป็นชิ้นๆแบบทำงานผ่าน Canva แล้วก็ส่งๆเงี้ยหรือว่าคุณทำงานมี schedule ทุกอย่างแบบงานแพ็คแน่นไปหมดเลยนะครับ อาจจะเป็นต้นเหตุในการที่จะทำให้คุณ มีความคิดสร้างสรรค์ที่น้อยลงก็เป็นได้นะครับ ทีนี้ครับเรามาดูกันดีกว่าว่าแล้วเราจะทำยังไงให้มัน เกิดความคิดสร้างสรรค์ขึ้นได้ในมุมที่ว่าแล้วถ้าเกิดว่าแล้ว productivity เยอะแล้วเราจะทำไงให้เกิดความคิดสร้างสรรค์นะ จริงๆอ่ะเราเคยเสนอเรื่องราวนี้ไปแล้วนะครับใน EP ที่50 กว่าๆนะของ Morning Call เป็นช่วงต้นๆเลยนะ พูดถึง อัจฉริยะของโลกหลายๆคนนะครับว่าเขามีวิธีการคิด หรือมีไอเดีย วิธีการค้นหาไอเดียได้อย่างไรนะหนึ่งในคนที่ผมคิดว่าน่าสนใจก็คือ โทมัสเอดิสันนะฮะ ที่เวลาเขาบอกว่าเขาคิดอะไรไม่ออกเนี่ยเขาจะ นั่งอยู่ที่เก้าอี้นะแล้วก็ มือเนี่ยจะถือลูกเหล็กไว้นะครับแล้วก็ จะวาง ถังหรือชามเนี่ยเอาไว้ตรงพื้นนะครับที่อยู่ด้านล่างมือนั่นแหละนะครับแล้วก็จะ ปล่อยให้ตัวเองแบบเคลิ้ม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 แล้วพอใกล้จะหลับนะมือเราก็จะแบบเผลอปล่อยลูกเหล็กถูกไหมเพราะว่าพอเราจะหลับเนี่ยเราก็จะแบบ มือมันก็จะแบบไม่สามารถถือลูกเหล็กได้แล้วนะฮะลูกเหล็กมันร่วงลงไปแล้วก็หล่นลงไปที่ชามหรือกระมังหรือถังนั่นนะฮะมันก็จะมีเสียงดังแป้งนะฮะเขาจะตื่นมานะฮะ คือ วิธีนี้เนี่ยของ โทมัส อัลวา เอดิสันเนี่ยเป็นวิธีที่ดูแล้วแปลกประหลาดนะ นะฮะเอดิสันบอกว่าเขาเนี่ยจะคิดงานได้ในช่วงเวลาที่มันอยู่ในช่วงที่ครึ่งหลับครึ่งตื่นนะ นะเป็นช่วงที่ครึ่งหลับครึ่งตื่นแบบ unconscious แบบนี้นะซึ่งเป็นวิธีที่น่าสนใจแต่ว่า มันก็ไม่ใช่วิธีที่แปลกประหลาดขนาดนั้นเพราะว่าผมไปอ่านหนังสือ อีกเล่มหนึ่งนะฮะที่ชื่อว่า Why We Sleep เนี่ยนะ Why We Sleep เนี่ยนะครับเป็นหนังสือที่มีแปลเป็นไทยแล้วนะฮะ เขาก็พูดเหมือนกันครับว่ามนุษย์เราเนี่ยจะมีความ creative หรือจะคิดอะไรได้ดีได้ไวกว่ามากๆเลยนะครับเมื่ออยู่ในภาวะที่ unconscious หรือว่าภาวะที่ครึ่งหลับครึ่งตื่นนะฮะ เขาบอกว่าในช่วงที่เราอยู่ในภาวะที่ครึ่งหลับครึ่งตื่นเนี่ยมันเป็นช่วงที่เราเนี่ย โละทิ้งความแบบเป็นเหตุเป็นผลอะไรพวกนี้ทั้งหมดออกเลยนะครับและ creativity มันจะเกิดขึ้น ตอนนั้นนะฮะเขามีการทดสอบนะฮะบอกว่า เวลาที่คนเนี่ยหลับอยู่ใช่ไหม แล้วเขาปลุกขึ้นมาแล้วก็ให้มาคิดเลขนะฮะ หรือถามคำถามอะไรก็ตามที่ซับซ้อนเนี่ย เขาบอกว่าคนที่ตื่นขึ้นมาแล้วตอบเลยเนี่ยจะมี ความรวดเร็วในการตอบได้ดีกว่าคนที่ ตื่นอยู่แล้วแล้วก็มานั่งคิดคำตอบนะเพราะว่าหลักการของเหตุและผลมันจะหายไปเยอะแล้วก็ใช้เซนส์แล้วก็ใช้ instinct ค่อนข้าง มากทีเดียวนะครับ ผมเคยเล่าให้ฟังว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยผมไปทำ free writing นะ free writing กับทาง Readery นะฮะ free writing ก็คือการเขียนอะไรก็ได้ออกมาในเวลาที่เรากำหนดไว้เช่น5นาทีเขียนอะไรออกมาก็ได้นะ ซึ่ง ถ้าใครไม่ได้ฟังลองย้อนกลับไปฟังดูก็ได้เป็นกิจกรรมที่ผมว่าน่าสนใจและทุกคนควรทำนะครับ free writing เนี่ยมันจะปล่อยให้ สิ่งที่อยู่ในใจเราสิ่งที่อยู่ในสมองเราเนี่ยมันหลุดลอยออกมาผ่านปากกาและเขียนลงบนกระดาษได้นะครับทีนี้เนี่ยเจ้า free writing เนี่ย คุณพี่โจ้เนี่ยนะฮะที่ Readery เนี่ยเขาก็แนะนำนะบอกว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยทำ free writing ตอนไหนรู้ไหมฮะ ตอนเช้านะครับ ตอนเช้าตื่นมาให้ทำ free writing เลยตอนที่งัวเงียงัวเงียอยู่นะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าพี่โจเขาไปอ่านหนังสือเกี่ยวกับ Why We Sleep มา หรือว่ารู้เรื่องเกี่ยวกับ creativity ของโทมัส อัลวา เอดิสันหรือเปล่านะ แต่เขาก็บอกว่าตอนงัวเงียงัวเงียนี่แหละดีที่สุดแล้วนะครับ ทั้งนี้ถ้าเกิดว่าพี่โจเขาคิดเอาเองเนี่ยก็ผมก็คิดว่าโอ้โหมันก็ถูกต้องเลยนะเพราะบอกว่าถ้าเกิดว่าเราทำตอนที่เรายัง unconscious อยู่เนี่ยบางทีผลลัพธ์ที่ออกมามันจะแบบ มันจะละทิ้งเหตุและผลแล้วมันจะออกมาจากเบื้องลึกข้างในจริงๆและนั่นคือ วิธีการคิด วิธีการทำให้เกิดไอเดียเกิด creativity นะฮะก็คือการปลดปล่อยการละทิ้งการปล่อยวางการทำตัวเองให้ว่างนะครับ มีบางบทความที่พูดถึงการ schedule เวลาของตัวเราเองในแต่ละวันเนี่ยนะครับโดยการที่มีการบล็อกเวลาไว้เลยว่าวันนี้ช่วงเวลานี้ฉันจะว่างเพื่อที่จะเป็นเวลาของ creativity นะครับเพราะว่าเวลาที่เราต้องการความคิดสร้างสรรค์คือเราต้องว่าง แล้วเราต้องอยู่นิ่งๆเราต้องอยู่กับตัวเองเราต้องปิดมือถือเราต้องไม่ยุ่งกับอะไรที่เป็นดิจิทัลเลยนะครับ ทีนี้ มันมีคนหนึ่งนะที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังผู้ชายคนนี้ชื่อแอรอน ซอคินนะครับ แอรอนนะฮะคนนี้เป็น screenwriter นะครับ screenwriter คนเขียนบทภาพยนตร์นะ ของทั้งซีรีส์ด้วยนะซีรีส์ก็มีอย่างเช่น West Wing นะครับหรือว่าภาพยนตร์ก็อย่าง Social Network แล้วก็ Moneyball นะครับ แอรอนเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยมีเคล็ดลับในการ คิดไอเดียสร้างสรรค์ออกมานะฮะนั่นก็คือการ อาบน้ำวันละ6ครั้งนะ อาบน้ำวันละ6ครั้งนะ ใครที่บอกว่าชอบคิดอะไรได้ตอนอาบน้ำเนี่ยต้องดูคนนี้เป็นตัวอย่างนะเพราะว่าในเมื่อเราชอบคิดอะไรได้ตอนอาบน้ำดังนั้นถ้าเกิดเราอยากคิดให้ได้เยอะๆนะฮะเราก็อาบน้ำบ่อยๆสินะฮะ แอรอน ซอสกินเนี่ยครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยนะฮะ อาบน้ำวันละ6ครั้งโดยที่เนื่องจากเขาชอบอาบน้ำมากเขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีห้องอาบน้ำอยู่ที่ทำงานเลยทีเดียวนะครับ ทั้งนี้นะครับก็มีอีกคนหนึ่งก็คือผู้ชายที่ชื่อว่าเว็บยังนะครับเว็บยังเจมส์เว็บยังนะครับคนนี้ เป็น Executive นะครับอยู่ที่ Madison Avenue นะครับ Advertising นะครับซึ่ง เขาก็บอกว่าเทคนิคเนี่ยในการที่จะคิด ไอเดียออกมาได้เนี่ยนะครับก็คือเราต้องอยู่เฉยๆ do nothing นะครับซึ่ง แล้วเขาบอกว่าการอยู่เฉยๆเนี่ยมันจะทำให้ สมองเราเนี่ยมันดึง เรื่องราวต่างๆนะที่แบบว่ามันอยู่ข้างในอยู่ลึกๆนะครับเราได้นิ่งๆอยู่กับตัวเองแล้วมันสมองมันจะพยายาม connect สิ่งที่เป็นความคิดของเรานะฮะประกอบเข้าด้วยกันและ สมองเราเนี่ยมันเมื่อมันประกอบเข้าด้วยกันเนี่ยกับความคิดเหล่านี้แล้วเนี่ยมันจะทำให้เรามองเห็นการเชื่อมโยง ของสิ่งต่างๆเหล่านี้และทำให้เกิดสิ่งใหม่ขึ้นมานะครับ ซึ่งเจมส์เวบบ์ยังเนี่ยนะครับเขาพูดเรื่องนี้ไว้ตั้งแต่ปี 1939 นะแต่ว่า พอหลังจากนั้นประมาณ 50 ปีถัดมาเนี่ยนะครับก็มีผู้ชายคนหนึ่งที่เห็นด้วยกับความคิดนี้นะฮะนั่นก็คือสตีฟ จ็อบส์นั่นเองนะฮะ สตีฟ จ็อบส์เนี่ยนะครับเขาบอกว่า creativity is just connecting things นะครับก็คือว่า creativity เนี่ยนะครับหรือความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันเป็นเรื่องของการ ปะติดปะต่อหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้าด้วยกันนะครับ When you ask creative people how they did something, they feel a little guilty because they didn't really do it นะครับ They just saw something นะครับเวลาที่คุณเนี่ยไปถาม พวก creative ต่างๆนะว่าเขาคิดไอเดียเหล่านี้ได้อย่างไรเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพวก creative เนี่ยเขาจะรู้สึกแบบรู้สึกผิดอะเพราะว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้คิดอะไรขึ้นมาใหม่เองเลยนะครับแต่ว่าเขาแค่เคยเห็นสิ่งเหล่านั้นมาก่อนเท่านั้นเองนะครับ It seems obvious นะครับ to them after a while นะครับก็คือว่ามันแบบพอมันถูก connecting things แล้วมันก็แบบทำให้เขามองเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วมันก็แบบปรากฏสู่สายตาสู่สมองสู่ความคิดของเขานะครับ That's because they were able to connect experience they have had and synthesize new things นะครับเพราะว่าเขาสามารถที่จะ connect ทุกๆอย่างที่เขาเคยเห็นมาแล้วก็สร้างออกมาเป็นสิ่งใหม่ นั่นเองนะครับ ทีนี้คุณย้อนกลับไปที่คุณ เจมส์เว็บยังเนี่ยเขาเคยเขียนหนังสือนะที่มีชื่อว่า A Technique for Producing Ideas นะครับซึ่ง ผมขอสรุปคร่าวๆในการ collect idea นะเทคนิคการคิดไอเดียของเจมส์เว็บยังเนี่ยนะฮะ เอาเป็นง่ายๆ2 step ง่ายๆเลยนะฮะผมสรุปให้ฟังนะครับ step แรกนะครับก็คือการที่เราจะต้อง คอย เก็บข้อมูล นะครับมาให้ได้เยอะๆนะครับสมมติว่าเราคิดเกี่ยวกับเรื่องอะไรเราไปหาข้อมูลมาเราไปเก็บมาเราไปศึกษามาเราไปคุยกับคนนู้นคนนี้มานะครับเรา มาหาข้อมูลต่างๆเยอะแยะนะครับจากนั้นครับอีก step หนึ่งก็คือให้ do nothing นะครับคืออยู่เฉยๆนะครับอยู่เฉยๆนะครับอะไรก็ตามที่เป็นปัญหาอยู่ขณะนั้น อะไรก็ตามที่เป็นเรื่องที่ทำให้คุณคิดมากอยู่ขณะนั้นให้คุณปล่อยมันสักระยะหนึ่งนะครับแล้ว แล้วนั่งคิดอยู่กับตัวเองประกอบ ความคิดต่างๆที่เราเห็นมาที่เราได้ไปรีเสิร์ชมาที่เราได้คิดมารวมมันไว้ด้วยกันแล้วสมองเราครับมันจะออโต้ขยำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยแล้วคิดมันออกมาเป็นสิ่งใหม่ๆหรือที่เรียกว่าเป็น creativity นั่นเองนะครับ โอเคครับ EP ในวันนี้ประมาณนี้นะครับก็ หวังว่า ทุกๆคนเนี่ยจะไม่บ้างานจนเกินไปนะฮะจนลืมที่จะใช้เวลาบางส่วนในชีวิตในการที่จะคิดอะไรใหม่ๆคิดความคิดสร้างสรรค์หรือทำให้สิ่งต่างๆที่ เราเห็นอยู่เดิมๆเนี่ยสามารถสร้างสรรค์ออกมาเป็นสิ่งใหม่ได้นะครับเพราะว่าโลกนี้นะครับในยุคต่อไปนี้นะครับความคิดสร้างสรรค์คือหัวใจสำคัญ ในการทำธุรกิจและในการดำเนินชีวิตอย่างแน่นอนนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่กับผมเก่งสิทธิพงศ์สิริมาเกษมนะครับได้ทุกๆวันเลยนะครับกับ Morning Call สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ